เลยค่ะ
ต่อไปจะเป็นการถอด square root ของ 5 ครับ คูณกันได้ 5 ไม่มีครับ มีแต่ 2 2 เป็น 4 ครับ ลบเสร็จก็คือเศษ 1 ครับ เสร็จแล้วก็คือมาจากทฤษฎีพีทาโกรัสผมจะเขียนตัวนี้ตัวเดียวนะครับ 4 เอา 2 มาคูณ 2 ก็จะเป็น 4 4 หาร 1 หารไม่ได้ใส่จุดเติม 0 นะครับ เติม 0 ทีละ 2 เพราะมันเป็นรากที่ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นคูณ 4 แล้วไม่เกิน 10 ไม่เอา 0 นะ เอาตัวหน้าอย่างเดียวก็คือได้ 2 ครับ 2 ครับ แล้วก็คูณด้วย 2 ครับ 2 2 เป็น 4 2 4 เป็น 8 ลบเสร็จเหลือ 6 ลบเสร็จเหลือ 1 ครับ ต่อไปเปลี่ยนตัวหารใหม่ก็คือคูณด้วย 2 2 2 เป็น 4 2 2 เป็น 4 เติม 0 เติม 0 ครับ 4 4 16 เลือกไม่ได้ครับ ถ้ากับตัวทดด้วยเกินเราก็เอาเลข 3 ครับ ตัวนี้ก็ใส่เลข 3 ครับ แล้วก็คูณด้วย 3 ครับ 3 3 เป็น 9 3 4 12 ทด 1 3 4 12 เป็น 13 ครับ ตัวนี้เหลือ 1 ตัวนี้เหลือ 7 ครับ ตัวนี้เหลือ 2 ครับ ต่อไปก็คือเปลี่ยนตัวหารใหม่ก็คูณด้วย 2 อีกนะของ2 3 เป็น 6 2 2 เป็น 4 2 2 เป็น 4 ชักเติม 0 นะครับ ไม่ได้ชักขออภัยเติม 0 อีก 2 ตัวนะครับ คูณ 4 ไม่เกิน 27 ผมเอาเลข 6 ครับ ตัวนี้ก็เป็นเลข 6 ครับ แล้วก็คูณด้วย 6 ครับ 6 6 3 16 ใส่ 6 ทด 3 6 6 3 16 บวกกับ 3 เป็น 39 ใส่ 9 ทด 3 6 4 24 บวกกับ 3 เป็น 27 ใส่ 7 ทด 2 6 4 24 บวกกับ 2 เป็น 26 ไม่เกินครับ ลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นรูท 5 ก็คือ 2.236 เอา 3 ตำแหน่งนะครับ เพราะปกติทั่วไปแล้วนิยมถอดแค่ 3 ตำแหน่งนะครับ ต้องการตำแหน่งไหนก็คือปัดเอานะครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ